สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมโจนินนาสินชัยในรายการ The Gardener คนรักสวนนะครับรายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและก็รักสวนมากยิ่งขึ้นครับ ช่วงชมสวนในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนสไตล์ Tropical Island นะครับมีทั้งสวนมีทั้งเกาะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปชมสวนพร้อมๆกันครับ สวน Tropical Island เนี่ยคือมันเป็นยังไงอะ
ที่ผมต้องการ relax โดยมีน้ำล้อมรอบคล้ายเกาะอย่างเงี้ยครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงชมสวนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนสไตล์ Tropical นะครับแต่สไตล์ Tropical นี้นะครับจะแตกต่างจากสวน Tropical อื่นๆที่ผมเคยพาไปชมนะครับเพราะว่าสวนนี้นะครับจะมี island ด้วยหรือว่าเกาะกลางน้ำนั่นเองนะครับเกาะกลางน้ำนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมสวนพร้อมๆกันครับมาเลย สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมนะครับน้องชื่ออะไรครับ
โจนินนาถ
เฮ้ยโจรอะไรไม่ใช่นี่ชื่อจาร์ดนิโน่
ผมโจนินนาถบูมบูม
เฮ้ยนี่ท่าเดียวกันเลยอะไม่ใช่แล้วเอาจริงๆเอาจริงๆชื่ออะไรครับ
ชื่อโจจริงๆครับผม
โจอะไรครับ
โจจาตุรันครับ
โจจาตุรัน
นามสกุลยินตันครับผม
ยินตันอ๋ออันนี้จริงๆแล้ว
ครับผม นามสกุลยินตันครับ
นะครับเจ้าของบ้านเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับผม
นะครับโอ้น้องโจ แม่ยืนคุยทำไมเนาะเรานั่งคุยดีไหม
ได้ครับ
นะครับนั่งสบายๆสวนแบบน่ารักมากเลยนะก็คือสวน Tropical Island
ใช่ครับผม
นะครับสวน Tropical Island เนี่ยคือมันเป็นยังไงอ่ะ
จะผสมผสานกับภูมิอากาศ ของบ้านเรา tropical แล้วก็จะเหมาะสมกับสไตล์ modern ของบ้านส่วน island นี่จะเป็นมุมพักผ่อนครับที่ผมต้องการ relax โดยมีน้ำล้อมรอบเป็นลักษณะคล้ายเกาะอย่างเงี้ยครับ
Island คือเราบอก concept อย่างเงี้ยกับคนจัดสวนว่ายังไงบ้าง
ก็
ทำไมถึงออกมาเป็น Tropical Island เพราะอะไร
คือต้องการที่เหมาะสมกับแนวบ้านแล้วก็มีน้ำล้อมรอบผมต้องการน้ำกับน้ำพุ
ทำไมถึงชอบน้ำอะครับ
ในจุดที่ relax มันดูสบายตานะครับผมว่า
น้ำนี่คือล้อมรอบตัวบ้านด้วย แล้วก็มีเกาะเหมือนศาลากลางน้ำคล้ายๆ
ใช่ ใช่ครับใช่ถูกต้องครับพี่ถูกต้องใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ แหมพูดขนาดนี้แล้วพาไปชมสวนหน่อยได้ไหมน้องโจ
ได้ครับผมได้เลยครับผม
ได้ครับไปครับตกลงโจเนี่ยพี่มีสมญานามละจาร์ดนิโน่เรามีสมญานามยัง
ครับ
ชื่อในวงการอะ
โจทรงใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วมั้งโจสมชัย
<laughs> ครับผม
ไปชมสวนกัน
ครับ เอ้ยพี่โจไปไหนนะ
อยู่นี่ครับผมโอ้โหเนี่ยไปเดินดูสวนมาว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs>
ตรงนี้ก็คือทางเข้าสวนใช่ไหม
ใช่ครับผม
สวน Tropical Island นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้เราบอกความต้องการให้กับนักจัดสวนนักออกแบบยังไงบ้างครับ
คือเบื้องต้นนะครับตอนแรกนี่บ้านจะเป็นบ้านเก่าครับคราวนี้ผมต้องการที่จะ renovate ตัวบ้านให้เป็นสไตล์ modern
ครับ
ผมเลยบอกกับพี่ตั๊ก จากทางบริษัทMy Design and Development
ไปดี ครับ
ครับว่าต้องการสวนที่เข้ากับบ้านที่เป็นสไตล์ modern นะครับ
พูดแค่นี้เลย
ครับผมแล้วก็
บอกความต้องการแค่นี้เลย
ครับแล้วก็ ความละเอียด จากตัวตรงนี้
ครับ
จะเป็น ทางต้อนรับของตัวบ้าน คือคนเดินมาต้องเจอตรงนี้ก่อน
เรามีต้นไม้อะไรบ้าง
ครับก็เริ่มจากทางเข้าก่อนเลยนะครับทางเข้าจะเจอต้นไม้เสม็ดแดง
เสม็ดแดง
ครับเป็นต้นประธานของบ้านจะเป็นทางเข้าทั้งตัวบ้านและออฟฟิศ
ครับ
ครับจะอยู่ทางด้านแรกแล้วก็ทางต้นด้านล่างจะไล่สีด้วยต้นสายรุ้งแล้วก็ต้นเตยด่างครับ
ครับ ครับผม
เพื่อให้สีมันไม่ดูกลืนจนเกินไป
เป็นต้นไม้คลุมดินนะครับคุณผู้ชมครับจะได้มีสีสันที่ตัดกันนะครับเสม็ดแดงเนี่ยเป็นต้นไม้ที่แบบมีทรงสวยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ทรงพุ่มทรงอะไรอย่างนี้เขาสวยคือเข้ามาปุ๊บก็เหมือนกับมีลำต้นสีแดงด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็โดดเด่นเป็นสง่าเลยอ่ะส่วนทางนี้ละครับ
ทางนี้เป็นทางที่จะติดกับออฟฟิศนะครับ โดยจะจัดให้มีน้ำพุ เพื่อ ให้ดูเย็นสบายตา แล้วก็เสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวบ้าน เสริมบารมีให้กับตัวบ้าน
ครับ
โดยกำแพงเบื้องต้นตอนแรกจะเป็นทึบๆครับ ก็เลยใส่ตัวกรอบที่เป็นรูปใบลั่นทมเข้ามา ครับ จะได้ดูไม่ทึบจนเกินไป
มีความอ่อนช้อยด้วยมีความอ่อนไหว
ใช่ครับผม
แหม่ต้นเหลืองๆนี่แบบเตะสายตาได้ดีมากเลยนะครับตัดกันกับสีแดงนี่ต้นอะไรครับเนี่ย
ครับผม อ๋อ นี่คือต้นพวงทองครับ
ต้นพวงทอง
ครับต้นนี้ก็เหมือนจะเป็น background ตอนเดินเข้ามาบ้านจะเจอเสม็ดแดงแล้วอันนี้ก็เป็น background ของเสม็ดแดงอีกทีหนึ่ง
แหมจากพวงทองนะสีเหลืองอารามเข้าออฟฟิศเห็นปุ๊บชื่นใจแหมพอเห็นแบบนี้นะครับ
ครับผม สบายตา ครับ
อารมณ์ได้เลย
ได้ครับผม
ความรู้สึกมาเลยอันนี้ก็คือแบบสไตล์ tropical นิดๆนะครับก็คือมีกลิ่นอายของ
ใช่ครับ
tropical เริ่มต้นแล้ว
ใช่
นะครับจากทางเข้าตรงนี้
ได้ ครับผม
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในสวนต่อเลยดีกว่านะครับ
โอเคครับ
พื้นทางเดินนี่เราทำดีนะ
ครับผม ครับ
ไม่ลื่นด้วยครับ
ครับผม
ทำไมเราเลือกสีแบบนี้แผ่นแบบนี้ครับ
อ๋อสีมันจะได้เข้ากับตัวบ้านผนังกำแพงบ้านแล้วก็ส่วนออฟฟิศแล้วก็ส่วนอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ มันจะได้ดูกลมกลืน
ครับแล้วก็มีหิน
ครับ ส่วนหินตัวนี้ในกรรมหญ้าจะแบ่งโซนหญ้ากับโซนทางเดินนะครับไม่ให้หญ้ามาปกคลุมกับทางเดินและง่ายต่อการตัด
อย่างนี้เนาะ
ครับผม
แต่อันนึงนะครับที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือหน้าบ้านของเราเนี่ยโล่งนะครับเป็นหน้าบ้านของคนอื่นหรือแบบข้างบ้านที่เราทำแบบนี้ก็คือเราก็จะปลูกไทรถูกไหมครับไว้บัง
ครับผม ใช่ใช่ครับ
สายตาทำไมเราปล่อยเป็นแบบนี้ล่ะครับ
เราจะปลูกแค่ตัวไม้พุ่มเพื่อบังไอ้ส่วนปูนไว้ให้มัน บังส่วนแข็งของสายตาครับให้มันดู soft ลง
ครับ
แต่ส่วนกรณีที่เราไม่ปกคลุมขึ้นไปถึงรั้วนี่เพราะว่าเราจะได้ให้ลมมัน flow เข้ามา
ก็คือพอเปิดแบบนี้หนึ่งก็คือลม ผ่านดี
ใช่ครับลมมันจะได้ flow เข้ามา
หรือนี่คือต้นอะไรครับ
ต้นปาล์มเยอรมันครับผม
ต้นปาล์มเยอรมันก็ดู
ครับ ยังได้ร่มใบแต่มันก็ไม่ดูทึบตาเกินไปครับเพราะมันอยู่บริเวณหน้าบ้านด้วย
ครับเพราะ สูงชะรูด
ครับแล้วต้นนี้ก็มาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับมาเดิมกับตัวบ้านอยู่แล้ว
อ๋ออยู่มานานแล้ว
กับบ้านเก่า ใช่ครับผมไม่ได้เคลื่อนย้ายเลย
แล้วมีต้นอะไรที่มาล้อมใหม่บ้างครับที่ลงมาปลูก
ก็จะมีต้นนี้นะครับกระพี้จั่น
กระพี้จันอ๋อ
ครับผมดอกจะหอมมากเลยครับ
ใช่ครับก็เหมาะสำหรับสวน tropical เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วแบบนี้คุณผู้ชมลองดูครับน้ำเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาก็มีน้ำพุแล้วตอนนี้ก็มีน้ำล้อมรอบเลย
ครับ จะไล่ไปตั้งแต่โซนหน้าออฟฟิศ
อ๋ออันนี้ก็คือน้ำที่จะพาเราไปสู่ island ก็คือเกาะกลางแล้วต้น
ครับผม ต้นพุ่มนี่ก็คือเป็นต้นพุทธสุประโชคครับจะเคียงคู่ไปกับทางน้ำของเรา ครับครับสนใจยังครับไปเกาะไอแลนด์
ไปครับไปครับไปเกาะ island เนาะโอ้อันนี้ก็น่ารักนะคือดอกเขาสีขาวๆดูแล้วก็สบายตานะ
ครับผม ครับผม
นี่พอเดินเข้ามาจะเจอ island ก่อนต้องเจอ
ครับ ก่อนนี่เป็นก่อนจะเข้าเกาะกลางน้ำของเราก็จะเป็นต้นมั่งมีนะครับ
ต้นมั่งมีนะครับซึ่งเป็นต้นเป็นไม้มงคลนะ
ครับ ชื่อ ใช่ครับเสริมบารมีเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านอีกทางหนึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วพี่มั่งมี
ครับ มั่งมี
มั่งมีครับผม
มั่งมีสีสุขอยู่เย็น
เป็นสุขตามชื่อต้นไม้เลยครับ
ตามชื่อต้นไม้เลยนะครับ
มั่งมีครับผม
นี่ก็คือก่อนที่เราจะไปถึงไอแลนด์ของเราก็คือเกาะกลางน้ำ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับไปเดินไปต่อกันดีกว่า
ครับเราไปดูเกาะกลางน้ำกันเลย
เฮ้ย นี่ไงเกาะกลางน้ำใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับผม
เฮ้ยไฮโซมากเลยอ่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วพี่
โอ้โห
<laughs>
นี่ข้าม สะพานด้วยเป็นสะพานเล็กๆนะครับ
ครับ เข้าได้สองทาง
เข้าได้สองทาง
ครับจากด้านหน้าและด้านหลัง
ธีม island เนี่ยใครเป็นคนคิดอ่ะ
ทางผมก็แนะนำกับคุณทางพี่ตั๊กนะครับ
ครับ
ว่าอยากจะได้มุมที่สังสรรค์แล้วมีน้ำล้อมรอบให้เย็นสบายตามุมพอดีทางทีมงานกับผมเป็นคนชอบสังสรรค์อยู่แล้วครับ
คุยไปฟังเสียงน้ำพุน้ำล้นโอ้โห
ครับผม
คอนเซปต์ของ island ของเราเกาะกลางน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ ก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นออฟฟิศใช่ไหมครับเราก็จะ
นี่คือกำแพงของออฟฟิศ
ใช่ครับผมชื่อกำแพงออฟฟิศเราก็จะใช้จิ๊กซอว์หินทรายเป็นรูปช้างเล่นน้ำที่ให้เหมาะกับ เข้ากับบรรยากาศน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมาแปะ
แล้วจิ๊กซอว์หินทรายเนี่ยก็จะล้อกันกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ใช่ครับผม
ถูกไหมที่มันเป็นน้ำพุอยู่
ใช่ ใช่ครับผม
เป็นสองฝั่งของออฟฟิศฉะนั้นจะลดความแข็งกระด้างของตัวอาคารได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับแล้วการลดมุมของอาคารเราก็ใช้ต้นจังแล้วก็ต้นแก้วมุกดาในการลบเหลี่ยมมุมของอาคารนะครับให้มันดูสบายตาดู
นะครับ ครับ ครับ
soft ขึ้น
ครับ
ส่วนต้นที่ปกคลุมด้านนี้คือต้นไอริส
ข้างล่าง แล้วอย่างนี้ของเราก็คือมีไม้เลื้อยด้วยนะ
ใช่ครับเป็นต้นองุ่น
เป็นต้นองุ่น
เป็น ครับผม
ทำไมเลือกต้นองุ่นนะครับ
ดูได้บรรยากาศเหมือนแบบอยู่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ความชอบส่วนตัวครับไม่มี <laughs> นั่นเท่าไหร่ครับผม
เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แล้วพอเมื่อกี้เราพูดถึงน้ำเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า สีของ
ครับผม
โอ่งน้ำพุเนี่ยตัดกันกับกำแพงสีเทามากเลยนะ
ครับเพราะกำแพงนี่เราจะล้อสีกับกำแพงบ้านนะครับมันจะสีจะได้กลมกลืนกันจะดูกลมกลืนกันส่วนไอ้ที่ทำคล้ายๆเป็นอิฐเป็นอะไรขึ้นมาจะได้ดูมีมิติ ของสายตาเข้ามาครับส่วนนี้เราต้องการที่จะใช้ต้นไทร เป็นแทนรั้ว
อันนี้คือไซอินโด
ใช่ครับผม
นะครับ
เป็นแทนรั้วเพื่อต้องการแบ่งสัดส่วนระหว่างบ้านเราและบ้านข้างๆ
ครับ
ครับแต่ไม่ให้
แล้วก็พรางสายตาด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหพื้นที่กว้างใหญ่มากพื้นที่ของ สวนทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
พื้นที่ตัวบ้านทั้งหมดนี่จะประมาณ640ตารางเมตรครับ
640 ตารางเมตรแล้วของสวนล่ะครับ
แต่ พื้นที่สวนนี่จะประมาณ335ตารางเมตร
โอ้นี่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหทุ่มเทมากนะครับกับเรื่องของสวน
รักธรรมชาติครับผม
รักธรรมชาตินะโอ้โหธรรมชาติจริงๆป่ะ
ครับผม <laughs> ธรรมชาติจริงๆครับ
อ๋อธรรมชาติจริงๆงั้นก็ต้องพาไปดูให้หมดเลย
ได้ครับ
นะครับไปชมสวนกัน
โอเคครับผม ครับผม
จาก เกาะสวาทหาดสวรรค์ของเรา
ครับผม
นะครับมา มีเก้าอี้นั่งด้วย
เอานั่งกันก่อนไหมครับ
ครับผม
แล้วค่อยคุยกันต่อโอเคครับ
ได้เลยครับรีแลกซ์เนาะพักผ่อนบ้าง
ครับ
เดินเฮ้ยโจพี่อยากจะบอกว่าแบบ ชิลมากนะสวน
ครับ
Tropical Island เนี่ย
อ่า
คือชอบ Island แล้วส่วนหนึ่งส่วนนี้ก็สวย
ครับส่วนนี้นี่เป็นลานเหมือนกิจกรรมปิ้งย่างอะไรของที่บ้านเนี่ยครับ
นะครับ ครับลานกิจกรรมลานอเนกประสงค์ปูย่ามาเลดูแลง่ายๆแล้วร่มเย็นมากเราอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้อะไรครับเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นต้นแก้วครับ
ต้นแก้ว
ครับผมส่วนที่รั้วนี่เป็นต้นโมก ครับ
ต้นโมกนะครับต้นโมกก็บังสายตาเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับบางสายตา
นะครับ ต้นนี้ดูโกรธมาก
ครับ ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงนี่ใช่ไหมครับ
มะม่วงอะฮะ
ครับผมมะม่วงเมื่อก่อนนี่จะเป็นพุ่มใหญ่อยู่เหมือนกันครับคราวนี้พายุ
อืม
มีพายุเข้าที่บ้าน
ฮะ
ก็เลยทำให้หักลงมาเป็นบางส่วนหักมาครึ่งต้นเลยพี่
อืม
ทางนี้ก็เลยตัดสินใจว่ากลัวจะหักไปโดนบ้านข้างเคียงด้วยสร้างความเดือดร้อนก็เลยทำให้มันตัดแต่งเล็มให้มันโกนไปหน่อยแต่เราก็เล่นลูกเล่นโดยการใส่สับปะรดสีเข้าไปส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นเตยหอม
ครับ ครับ ใช้ได้เลยทีเดียว อืม
ครับเตยหอมนี่ก็เป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มีกลิ่นหอมเอาไปใช้ดับกลิ่นในห้องในรถได้ส่วนนี้เป็นส่วนของ
อืม อืม
Public ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ผมเคยบอกว่าบ้านนี้มีพื้นที่ทั้งหมด640ตารางเมตร
อืม
ทำสวนไปละ335ตารางเมตร
ครับผมเนี่ย
แต่จะมีส่วน private ส่วนตัวของพวกผมอีก35ตารางเมตร ถ้าไม่ใช่ VIP แบบพี่ไม่ให้เข้าเลยนะครับผม
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับ
เราชอบสังสรรค์ไงใช่ไหมเราทำส่วนตัวนิดนึง
ใช่ครับอยากจะมีมุม ใช่ใช่
เฉพาะ The Gardener เท่านั้น
ใช่ครับผม
ถึงได้ดู
ใช่
พาไปชมเลยครับ
ไปครับผม
ไปครับ อันนี้ต้องเข้าด้านหลังมีลิฟต์ส่วนตัวไหม
มีห้องใต้ดินมุดเข้าไปครับ ครับนี่พี่โจครับนี่คือส่วน private ที่จะใช้เฉพาะ The Gardener และพี่โจเท่านั้นที่จะได้เข้ามานะครับเนี่ย
จริงป่ะน้องโจ
จริงครับผมไม่เคยได้ใครเข้ามา
เฮ้ยนี่สุดยอดเลยไม่เคยให้ใครเลยเป็นมุมนะครับเล็กๆเล็กไม่ได้35ตารางเมตร
ครับผม 35ตารางเมตรครับ
ซึ่งถือว่ามีพื้นที่พอสมควรนะครับซึ่งแต่เดิมเนี้ยตรงนี้เป็นอะไรมาก่อน
โครงนี้นะครับจะเป็นโครงของบ้านเดิมครับ
อ๋อข้างบนที่เราเห็นอ๋อเราทุบออกเลยเปิดให้โล่ง
ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เลยใช้เดฟเขากวาง
ครับ
มาเพื่อลบมุมและตรงส่วนด้านบนนี้เราก็ใช้ต้นซีก้า
ซิก้าโอซิก้านี่เป็นต้นที่ตระกูลเดียวกันกับต้นไม้ที่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรนะครับก็
ครับผม ครับ tropical อยู่แล้ว
tropical มากๆเลยนะครับ
ครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นเฟิร์นครับเพื่อ
เฟิร์นสบายนาง
ครับผมเพื่อบังมุมของอาคารมุมเหลี่ยมของโครงนี้ที่ยื่นออกมา
อ๋อไว้สำหรับล
ใช่ครับ
บมุมอะไรเงี้ยเหรอ
ลบมุมใช่ครับ
ลบมุมลบเหลี่ยมแล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นน้ำตก
ครับตอนแต่เดิมเป็นกำแพงแล้วก็เพิ่มน้ำตกเข้ามา
นะครับ เพิ่มน้ำตกเข้ามา
ครับให้เป็นน้ำไหลย้อนลงมาและมีมิติของกระเบื้องส่วนกำแพงด้านมา
ครับ ผิวจะได้มีขรุขระบ้างมีอะไรบ้างนะครับน้ำจะได้กระเด็น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ น้ำจะได้กระเด็นดูเป็นมิติของเม็ดน้ำ
นิดนึง ใช่ โอ้โจถามนิดนึงอย่างเงี้ยโจได้แบบมีส่วนร่วมอะไรกับพี่ตั๊กเขาบ้างไหมคนที่ออกแบบจัดสวนนะ
ส่วนร่วม ส่วนร่วมผมเป็นคนเลือกประโยชน์ใช้สอยของแต่ละมุม ที่จะแจ้งเขาว่ามุมไหนใช้สอยอย่างไร
ไว้ทำอะไรบ้างวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ
ไว้ทำอะไรเลือกโทนสีเลือกอะไรประมาณเนี้ยครับโทนสี
แปลว่าเราชอบแนวนี้เราชอบแบบ
ใช่
tropical ก็จริงก็คือให้ความชุ่มชื้นให้ความสวยงาม
ครับ
ตามสไตล์ของสวน tropical แต่ก็คือมีความเท่ความขรึมด้วย
ครับ
แล้วก็มีวัตถุประสงค์การใช้งาน
ใช้งานได้จริงครับผม
เหมือนเกาะสวาทหาดสวรรค์
ใช่ครับใช่
นะครับอันนั้นก็ดีมากๆเลยนะครับก็คือเกาะพื้นที่ส่วนตัวเลย
ครับผม
นะครับอยากจะถามหน่อยว่าทั้งหมดที่เราไปชมสวนมาเนี่ยโจคิดว่าแบบธรรมชาติให้อะไรกับโจบ้าง
อันดับแรกให้ความสบายใจนะครับ
อืม
บ้านที่เราอยู่
อืมอืม
เราก็สมควรจะอยู่แล้วมีความสุขมีความสบายใจ
อืม
คนเข้ามาอันดับแรกเขาก็ต้องมองจากบ้านถูกไหมครับเวลาต้อนรับ
ครับ อืมอืม
ครับเป็นการต้อนรับคน ไปในตัวให้คนที่เข้ามา
อืม
กับเรามาหาเราติดต่อเราแล้วมีความสบายใจไปด้วยกับเรา
น้องโจครับพอเราปรับปรุงสวนใหม่แบบเนี้ย รู้สึกว่าตรงใจกับที่เราคิดไว้ไหม
ตรงใจนะครับชอบเลยครับ
ชอบเลย
ชอบมาก ครับถูกใจ
โดนมากเลย
โดน
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านชมอยู่มีคำแนะนำไหมถ้าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนสวนบ้างนะครับปรับปรุงสวนให้แบบดูสวยๆบ้างตามความต้องการของเราเนี้ยมีคำแนะนำไหม
ก็ เน้นประโยชน์ใช้สอยดีกว่า
ครับ
ดีกว่าที่จะมานั่งสวยแล้วแต่ใช้งานไม่ได้จริง
เนี่ยแหละครับมุมมองของวัยรุ่นนะครับเด็กรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของสวนเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาตินะครับวันนี้ต้องขอคุณน้องโจจาตุรันนะครับที่มาเปิดบ้านให้พวกเราได้มาชมสวนกันครับขอบคุณครับน้องโจครับ
ขอบคุณมากครับ
โจกับจาร์ดนะครับพี่ชื่ออะไรอีกทีนะ
ครับ จาร์ดิโน่ครับ
โจนิน่า
อ่า
บูมบูม
ครับวันนี้นะครับ ผมจะมาชวนคุณผู้ชมทำไม้แขวนกระถางดินเผานะครับ ครับสวัสดีครับผมโกครับณัฐนันท์ ศรศรีชนครับครับวันนี้นะครับ ผมจะมาชวนคุณผู้ชมทำไม้แขวนกระถางดินเผานะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์และเครื่องมือที่เราจะใช้วันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเครื่องมือเราจะมี เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับมีค้อนนะครับมีตะปู มีสว่านมีดอกสว่านนะครับ วัสดุก็คือมีไม้นะครับวันนี้เราใช้ไม้พาเลทเก่านะครับแล้วก็มีกระถางดินเผาแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับทีละขั้นตอนขั้นตอนแรกนะครับไม้สนที่เป็นไม้พาเลทนะครับ2ชิ้นเองนะครับวันนี้ง่ายๆนะครับก็เป็นความยาวประมาณ 40-50 เซนนะครับเราจะตัดให้สั้นกว่ากันประมาณ5เซนนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวไม้ชิ้นแรกนะครับเราจะตัดที่40เซนนะครับไม้ชิ้นที่2เราจะตัดที่35เซนนะครับ ครับพอเราวัดได้40เซนนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ35เซนนะครับ ครับแล้วเราก็ได้ไม้นะครับ2ชิ้นนะครับชิ้นหนึ่ง40 เซนชิ้นหนึ่ง35 เซนนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเรามาดูกันว่าเชฟ ของกระถางนี่นะครับ สังเกตจากเชฟของกระถางนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดเชฟของกระถางนี่นะครับ ลงบนไม้ นะครับจะอยู่ประมาณท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับค่อยๆทำ นี่นะครับผมจะวาดออกมาเป็นรูปนี้นะครับเป็นรูปเชฟด้านนอกนะครับของกระถางนะครับครับหลังจากเราได้ชิ้นบนแล้วนะครับวันนี้ผมจะทำกระถางนะครับยึด2ชั้นนะครับเราก็ต้องวาดแบบนี้อีก1ชั้นด้านล่างนะครับ ครับพอเราร่างแบบได้นะครับเป็น2ชิ้น2ชั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ตัดตามเส้นนะครับ ครับพอเราตัดเสร็จใช่ไหมครับเมื่อกี้เราตั้งโจทย์ว่าเราจะทำยังไงให้กระถางนะครับเข้ามาอยู่บนไม้นี้ได้นะครับเรามาดูกันนะครับแค่นี้เองครับ อยู่แล้วครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะขัดนะครับไม้ให้เรียบแล้วก็ไม้35เซนนะครับสำหรับไม้ชิ้นนี้นะครับเราจะมาไว้เป็นไม้ที่สำหรับไว้ยึดกับผนังบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราจะยึดท่านี้นะครับแล้วเราก็จะเจาะรูด้านบนนะครับ วิธีการยึดก็คือ เดี๋ยวเราคว่ำลง นะครับแล้วเราก็ตอกตะปูนะครับมาดูแล้วก็เราก็เจาะนะครับ ครับแล้วเราก็ได้แล้วนะครับไม้แขวนกระถางดินเผานะครับ ติดในสวนหรือติดที่ผนัง ที่บ้านของคุณผู้ชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงคนสวนชวนทำนะครับกับผมนะครับณัฐนันท์ ศรศรีชนนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับ The Gardener คนรักสวนวันนี้นะครับก็เต็มอิ่มไปกับสวนสวยๆ ไอเดียหลากหลายสไตล์ครับเสียดายครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Casualist นะครับแล้วติดตามชมรายการ The Gardener คนรักสวนได้ใหม่ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับหรือรับชมผ่านจานดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีช่อง 44 ครับ ถ้าคิดถึงสวน คิดถึงพวกเรานะครับ The Gardener สวัสดีครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมกินดีเที่ยวดี